คุณไอ้ครับ
ว่า
ผมอยากจะถามคุณแว่
ว่า
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ปี
ปลารี
เหี้ย
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
ตายใหญ่
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลารี
ปลาโลมา
ปลารีชุบแป้งทอด
อีบ้า
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลารีชุบแป้งทอด
อะไรนะ
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลารีชุบแป้งทอด
ปลาวาฬ
ปลาหัวพ่อมึง
เหี้ย
อ่ะคุณมีอะไรจะถามผมไหมครับ อะไรครับ
ไม่ทราบว่า
แว่
ดิฉันอยากจะถามคุณว่า
แว่
ดิฉันอยากจะถามคุณว่า
แว่
ดิฉันอยากจะถามคุณว่า
ว่า
เออ
วู้
อยากจะถามคุณว่าคุณเรียนอยู่ม 6 ม 6อ๋อเยี่ยมมากค่ะ มีบัว
ผมจะถามคุณว่าปีอะไรมีหลายสี
ว่านี่พะโล
พาแฟนมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ปีมะโล
ปีโป้ ผมอยากถามคุณว่าคนไทยกลัวผีอะไรเหรอ
บอกว่า
คนไทยกลัวผีอะไร
ผีทะเล
ผีหลอก ผีหลอกกลัวผีอะไร
เรากลัวผี ผีอย่างนั้นแหละ
ผีโกหก ผีโกหกกลัวผีอะไร
โอ้โห กลัวผีปลอม
กลัวผีปลอมนี่แหละกลัวผีโกหกไง ปลาอะไรหายตัวได้
หยุด ขอถามมาก
อะไร ผมตอบได้หมดทุกคำ
ไม่ทราบแว่
แว่ ว่า
เงียบเงียบไม่ทราบแว่
ว่า
ดิฉันอยากจะถามคุณว่า
แว่
เออ ดิฉันอยากจะถามคุณแว่
ว่า
ว่า ว่าคุณ บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่โคราช
อยู่โคราช แล้ว
ถามที่ทำอะไรอยู่
โคราชเป็นอะไร แล้วทำอะไรอยู่ครับ
ทำลาบอยู่ที่หน้าปากซอย
อ๋อทำลาบอยู่ที่ลาบปากซอย แล้วลาบนี้มาจากไหน
ลาบเป็ด
ลาบนี้มาจากไหนครับ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด นั้นลาบเป็ดก็ต้องมาจาก ที่ไหน
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดแล้วลาบเป็ดมาจากที่ไหน
ลาบไก่
ลาบไก่แล้วลาบไก่มาจากที่ไหน
ลาบ หลับไส้พ่อมึง
ลาบไส้
ถามที่อะไรแล้วค่ะ
ลาบ แล้วคุณเป็นอะไรกับลาบ
ผมเป็นเพื่อนกับคุณลาบแป้งกัน
อ๋อ
พอก่อน
พักก่อน
ลองดูก่อน
ลงไม่ได้ดูก่อน